สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับเนื้อหาของคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแนะนำวิธีการเขียนวงจรควบคุมมอเตอร์แบบ Star Delta นะครับในรูปแบบของ โปรแกรม พี แอล ซี นะครับ ซึ่งแอดมินก็จะทำการแปลงวงจรควบคุมแบบ Star Delta นะครับซึ่งเขียนในรูปแบบของรีเลย์ในรูปนี้นะครับมาเป็นวงจร พี แอล ซี นะครับ สำหรับภาพรวมของวงจร Start Motor แบบ Star Delta นะครับก็เป็นดังที่เห็นนะครับก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนนะครับด้านซ้ายมือนี่นะครับก็จะเป็นวงจร Power ส่วนด้านขวามือนี่นะครับก็จะเป็นวงจร Control นะครับ สำหรับวงจร Power หรือวงจรกำลังนะครับก็จะประกอบไปด้วยฟิวส์นะครับฟิวส์กำลังนะครับสัญลักษณ์ก็คือ เอฟ หนึ่ง นะครับแล้วก็ประกอบไปด้วย contactor สามตัวนะครับก็คือ เค เอ็ม หนึ่ง นะครับหรือ K main นะครับแล้วก็ เค เอ็ม สอง นะครับหรือ K หรือ contactor ที่ทำหน้าที่ต่อวงจรเป็นแบบ star นะครับแล้วก็ เค เอ็ม สาม นะครับ contactor ที่ทำหน้าที่ต่อวงจรเป็นแบบเดลต้านะครับแล้วก็ overload นะครับส่วนตรงนี้ก็มอเตอร์นะครับ ซึ่งขั้วของมอเตอร์ในที่นี้นะครับก็ทะแยงมุมกันอยู่นะครับต้นอยู่ตรงนี้นะครับ ยู หนึ่ง ยู สอง อยู่ตรงนี้นะครับปลาย วี หนึ่ง นะครับต้นของ วี หนึ่ง อยู่ขั้วนี้ปลายของ V ของขดลวด V ก็อยู่ขั้วนี้นะครับเป็น วี สอง ส่วนขด W นะครับต้นของขด W ก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปลายของขด W ก็อยู่ตรงนี้นะครับการต่อวงจรก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้นของ ขดลวด U นะครับก็ต่อเข้ากับลายหนึ่งนะครับส่วนปลายของขดลวด U นะครับก็จะต่อเข้ากับลายสองนะครับ และต้นของขดลวด V นะครับก็จะต่อเข้ากับลายหนึ่งส่วนปลายของขดลวด V นะครับก็จะต่อเข้ากับลายสามนะครับหรือจุดหมายเลขหกตรงนี้นะครับ ส่วนขดลวด W นะครับต้นก็จะต่ออยู่กับลายสามนะครับส่วนปลายของขดลวด W ก็จะต่ออยู่กับลายหนึ่งนะครับ ส่วนวงจร control นะครับก็จะเป็นลักษณะที่เห็นนะครับอุปกรณ์แต่ละตัวก็จะเป็นดังนี้นะครับตรงนี้ก็ เอฟ สอง นะครับซึ่งก็เป็นฟิวส์ control ตรงนี้ก็เป็นหน้า contact ช่วยของ Overload นะครับ ก็ เอฟ สาม นะครับ ตัว Overload อยู่ตรงนี้นะครับส่วน contact ช่วยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีหน้า contact แบบ เอ็น โอ เอ็น ซี นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เอส หนึ่ง ก็เป็นสวิตช์ที่ทำหน้าที่ stop วงจรนะครับ เอส สอง ก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ที่ทำหน้าที่ start วงจรนะครับส่วนในวงจร control ตรงนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยคอยของ contactor สามตัวนะครับก็คือคอยของ เค เอ็ม หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ เค เอ็ม สอง นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เค เอ็ม สาม นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น timer นะครับ คอยของ timer ที่ใช้ตั้งเวลาในการเปลี่ยน สถานะจาก star ไปเป็น delta นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นไฟแสดงผลนะครับ หลอดไฟแสดงผลหรือ Pilot Lamp นะครับ เอส หนึ่ง นี่นะครับ ก็แสดงสถานะขณะที่มอเตอร์กำลังสตาร์ทนะครับ ส่วน เอส สอง นี่นะครับ ก็เป็นการแสดงสถานะของมอเตอร์ขณะ run นะครับ ตอน run นะครับ ส่วน เอส สาม นี่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการแสดงสถานะ ตอนที่มอที่เกิด overload นะครับ ส่วนการทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองการทำงานนะครับ หรือ simulate ให้ดูนะครับ โดยคลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็เห็นว่าไฟมารอตรงนี้นะครับ เมื่อใส่ฟิวส์เข้าไปนะครับ ไฟก็จะมารอตรงนี้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ในวงจร control นะครับ ก็ต้องใส่ฟิวส์ control เข้าไปนะครับ กระแสไฟฟ้าก็ ไหลผ่านฟิวส์ผ่าน overload ผ่านสวิตช์ นะครับ แบบปกติปิดนะครับ แล้วก็มารออยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากด start ปุ๊บนะครับ อันดับแรกนะครับ หลังจากที่เรากดสวิตช์ตัวนี้นะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งมาที่ เค เอ็ม สอง นี่นะครับ เมื่อ เค เอ็ม สอง ทำงานนะครับ หน้า Contact Main ก็จะต่อวงจรนะครับ ตรงนี้ก็จะต่อวงจร มอเตอร์ก็จะถูกต่อวงจรเป็นแบบ star นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หน้า Contact ช่วยของ เค เอ็ม สอง ตัวนี้นะครับ ก็จะต่อวงจรตรงนี้นะครับ กระแสก็จะไหลมาตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มาไหล ผ่านที่คอยของ เค เอ็ม หนึ่ง นะครับ ซึ่งก็จะส่งผลให้ เค เอ็ม หนึ่ง ทำงานนะครับ เมื่อ เค เอ็ม หนึ่ง ทำงานนะครับ หน้า Contact Main ของ เค เอ็ม หนึ่ง ก็จะต่อวงจร นะครับ และขณะเดียวกัน Contact ช่วยของ เค เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็จะต่อวงจรและก็โฮนตัวเองนะครับ ให้ทำงานอยู่ต่อเนื่องนะครับ ให้ ให้มีการทำงานแบบต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นในขณะนี้นะครับ ก็จะมี connector ที่ทำงานร่วมกันอยู่ สอง ตัวก็คือ เค เอ็ม หนึ่ง หรือ K-Main นะครับ กับ เค เอ็ม สอง หรือ contactor ที่ทำหน้าที่ต่อวงจรเป็นแบบ star นะครับ จากวงจรนะครับณตรงนี้นะครับ เราก็เห็นว่าในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีไฟจ่ายให้กับ คอยของ timer เค ที หนึ่ง ด้วยนะครับ ซึ่ง timer ตัวนี้เป็นแบบ on time delay นะครับ ก็จะนับเวลาตามที่ตั้งไว้นะครับ ยกตัวอย่างในที่นี้นะครับ ผมตั้งไว้ ห้า วินาทีนะครับ เมื่อหลังจากที่ครบ ห้า วินาทีนะครับ หลังจากที่ทำงานได้นะครับ มีไฟจ่ายเข้าคอยครบ ห้า วินาทีนะครับ หน้า contact ของ timer ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับ เมื่อเปลี่ยนสถานะก็จะตัด ไฟตัดกระแสไฟฟ้าที่มาเลี้ยงคอยของ เค เอ็ม สอง เนี่ยนะครับ ให้ หยุดการทำงานนะครับ เมื่อตัวนี้หยุดการทำงานนะครับ ในวงจรตรงนี้นะครับ เราก็เห็นว่ามันจะมีหน้า contact ช่วยของ เค เอ็ม สอง อยู่นะครับ ซึ่งเป็นแบบปกติปิดนะครับ แต่เมื่อ เค เอ็ม สอง ทำงานนะครับ หน้า contact ช่วยของ เค เอ็ม สอง ตรงนี้ก็จะเปิดวงจรนะครับ ไม่ให้ เค เอ็ม สาม เนี่ยทำงานนะครับ ซึ่งก็เป็น interlock เป็นการ interlock ซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ เค เอ็ม สอง กับ เค เอ็ม สาม เนี่ยจะทำงานพร้อมกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้า เค เอ็ม สอง กับ เค เอ็ม สาม ตรงนี้นะครับทำงานพร้อมกันเมื่อไหร่นะครับ ก็จะเกิดการช็อตวงจร ก็จะเกิดการลัดวงจรนะครับ แล้วก็เกิดการระเบิดนะครับ เป็นการลัดวงจรแบบ phase to phase นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ในวงจรควบคุมก็จะต้องมี interlock นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ก็คือ เป็นการป้องกัน ไม่ให้ เค สาม ทำงานในขณะที่ เค สอง ทำงาน ส่วน interlock ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นหน้า contact แบบ ปกติปิดของ เค สาม นะครับ ของตัวนี้นะครับ ก็จะทำการ interlock ไม่ให้ เค สอง ทำงานนะครับ ก็คือว่าถ้า เค สาม ทำงาน เค สอง ก็ต้องหยุดทำงานนะครับ เป็นการ interlock ซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นการ interlock ทางไฟฟ้านะครับ ส่วนปัจจุบันนะครับ contact connector รุ่นใหม่ๆในปัจจุบันนะครับ ถ้าออกแบบมาเพื่อใช้งานกับแบบ Star Delta นะครับ เขาก็จะมี Mechanical Interlock อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือถ้า เค สอง ทำงาน เค สาม ก็จะไม่ทำงาน หรือ เค สาม ทำงาน เค สอง ก็ จะไม่ทำงานนะครับ จะมีการ Interlock สอง ชั้นนะครับ ก็คือ Interlock ทั้งทางไฟฟ้า แล้วก็ Interlock ทั้งทาง Mechanic นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า Double Interlock นะครับ สำหรับวงจรนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ Timer ตัวนี้ก็จะต้อง count down นะครับ นับเวลา ลดลงนะครับ จาก ห้า เป็น สี่ เป็น สาม เป็น สอง เป็น หนึ่ง นะครับ หลังจากเป็น ศูนย์ ก็จะเปิดวงจรนะครับ แต่เนื่องจากแอปที่แอดมินใช้ตัวนี้นะครับ ก็เป็นแอปแบบฟรีนะครับ ดาวน์โหลดมาแบบฟรีๆ ไม่ได้เสียเงินนะครับ ก็จะเป็นแบบไม่ full option นะครับ เพราะฉะนั้น แอปที่ไม่ full option เวอร์ชันนี้นะครับ ก็ ฟังก์ชันของ Timer ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็จะไม่มีการ count down นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าหลังจาก ครบ ห้า วิไปแล้วเนี่ยนะครับ วงจรก็จะไม่เปลี่ยนสถานะยังค้างอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะว่า Timer ไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้เวอร์ชั่นที่สมบูรณ์นะครับ สามารถ simulate วงจรได้นะครับ ก็ ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ ก็ประมาณแถวๆสองร้อยบาทนะครับ ตรงนี้แอดมินทำไม่ได้นะครับ ก็โชว์ให้ดูตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะไปโชว์ให้ดูในวงจร พี แอล ซี นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการจำลองเป็นการจำลองการทำงานของ Overload นะครับ เมื่อแอดมินคลิกตรงนี้นะครับ หน้า Contact ของ Contact ช่วยของ Overload ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับ เพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้านะครับก็จะไหลมาที่เส้นทางนี้นะครับ แล้วก็มาที่หลอดไฟ เอส สาม นี่นะครับ ซึ่งหลอดไฟ เอส สาม นี่ก็จะกระพริบ ก็จะเป็นการแสดงการทำงานของ Overload เป็นการทำงาน เป็นการบอกให้เราทราบว่าณตอนนี้นะครับเกิด Overload ขึ้นในวงจรนะครับ อันนี้แอดมินก็ reset นะครับ reset ลอง start อีกครั้งนะครับ อันนี้นะครับก็ start ส่วนตรงนี้ก็จะ stop วงจรนะครับ โอเคครับสำหรับวงจรรีเลย์นะครับแอดมินก็ขออธิบายคร่าวๆพอสังเขปดังนี้นะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจที่จะฟังคำอธิบายอย่างละเอียดนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของแอดมินนะครับ ซึ่งแอดมินได้ทำคลิปไว้ สองสาม คลิปนะครับ เกี่ยวกับวงจร Star Delta นะครับ ซึ่งแอดมินก็จะวางลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โอเคครับสำหรับหัวข้อถัดไปนะครับ ก็มาดูวิธีการเขียนโปรแกรม พี แอล ซี นะครับ ว่าวงจร Start Motor แบบ Star Delta นะครับ เมื่อแปลงมาเป็นวงจร พี แอล ซี นะครับ จะมีหน้าตาเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ แอดมินกด Cancel นะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมก็อีกเช่นเคยนะครับ แอดมินก็จะเขียนใน โอ พี วัน นะครับ ก็ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วหลังจากทำการ ดับเบิลคลิกนะครับ โปรแกรมก็จะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาดังนี้นะครับ แล้วก็จะ default ให้เป็น Network หนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นนะครับแอดมินก็จะทำการใส่อุปกรณ์เข้าไปนะครับ ตัวแรกแอดมินก็จะใส่หน้า Contact เป็นแบบปกติปิดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น Overload นะครับ ตัวถัดไปก็จะเป็นสวิตช์แบบ Stop วงจรนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นสวิตช์แบบ Start วงจรนะครับ ก็จะเป็นแบบปกติเปิดนะครับ แล้วก็ตามด้วยหน้า Contact ของ Interlock นะครับ ซึ่ง เป็น Contactor เค สาม นะครับ หรือ K แบบ Delta นะครับ แล้วก็หน้า Contact ของ Timer Relay นะครับ แล้วก็ตามด้วยคอยของ เค สอง นะครับ เสร็จแล้วที่ตรงนี้นะครับ ที่สวิตช์แบบ Start นะครับ ก็จะมีหน้า Contact ช่วยของ เค หนึ่ง นะครับ ต่อคอมอยู่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะดังนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับแอดมินก็จะกำหนด Input แต่ละตัวนะครับ ตรงนี้แอดมินให้เป็น I ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ส่วนตรงนี้แอดมินก็กำหนดให้เป็น I ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เป็นสวิตช์แบบ Stop วงจร ส่วนตรงนี้นะครับแอดมินก็กำหนดให้เป็น I ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็จะเป็น Overload นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับแอดมินก็จะกำหนดให้เป็น เค สอง นะครับ ก็คือเป็น contactor แบบ star นะครับ กำหนด Input นะครับต้องเป็น คิว ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็ เป็น connector contactor แบบ star นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็แอดมินก็จะกำหนดให้เป็น คิว ศูนย์จุด หนึ่ง นะครับ ก็คือเป็น contact ช่วยของ contactor แบบ star ครับ และที่จุดนี้นะครับก็จะ ไปต่อกับ contactor เค หนึ่ง นะครับ หรือ K main นะครับ เสร็จแล้วที่ K main ตรงนี้นะครับ ก็ จะทำการล็อกตัวเองนะครับ โฮล ตัวเองนะครับ หลังจากที่ทำงานแล้วนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับแอดมินก็กำหนดให้เป็น Q นะครับ เป็น output นะครับ Q เป็น Q ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ก็คือเป็น contact ของ K main นะครับ คอยของ contact K main นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ Q ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น Q ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ก็เป็น contact ช่วยของ เจ้า contactor ที่ทำหน้าที่ต่อแบบ star ตรงนี้นะครับ หรือ เค วาย ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น timer นะครับ เป็นตัวตั้งเวลานะครับ ซึ่งเราก็เลือกตัว timer จากเมนูของ timer ตรงนี้นะครับ เราก็ เลือก timer ชนิดนี้นะครับ ก็เป็น on time delay นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็มีการแยกวงจรไปอีกนะครับ ก็จะเป็น หน้า contact ของ timer นะครับ แล้วก็ตามด้วย interlock นะครับ แล้วก็ตามด้วยคอยของ contactor แบบ Delta นะครับ ก็ ซึ่งเป็น output นะครับแอดมินก็จะใช้เป็น Q นะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็จะเป็นคอย ของ contactor แบบ Delta นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น interlock นะครับ ก็จะเป็นหน้า contact แบบปกติปิดของ K แบบ Delta นะครับ หรือ output Q ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้า contact ของ timer นะครับ ซึ่งแอดมินก็ต้องมากำหนดชื่อของ timer ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือเป็น ที หนึ่ง นะครับ แล้วก็กำหนดเวลาตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้า Contact ช่วยของ Timer ที หนึ่ง นะครับ ตัวหนึ่งนะครับก็เป็นหน้า Contact ช่วยของ Contactor แบบ Delta ตรงนี้นะครับ ก็คือทำการ โฮลให้ตัวเองทำงานต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนสภาวะมาเป็นแบบ Delta นะครับ เพราะฉะนั้นหน้า Contact ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ คิว ศูนย์จุดสอง ครับ โอเคครับสำหรับหน้าตาของวงจรแบบ Star Delta นะครับ เมื่อเขียนเสร็จออกมานะครับ ก็จะมีหน้าตาลักษณะนี้นะครับ ซึ่งต่อไปเราก็จะมาทำการ simulate กันดูนะครับ ว่าทำงานถูกต้องไหมนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการ save นะครับ save เมื่อ save เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปเปิดตัว simulator ตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เซตตรงนี้นะครับ ให้เป็น M เอ็ม พี ไอ นะครับ หลังจากเซตตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมไปใน Simulator นะครับ โอเคครับ หลังจากดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการ run พี แอล ซี นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการมอนิเตอร์โปรแกรมนะครับ โดยคลิกมาที่แว่นตาตรงนี้นะครับ โอเคครับ ถัดไปเราก็มาทำการทดสอบวงจรกันนะครับ มาดูกันว่าวงจรนี้ทำงานถูกต้องหรือไม่นะครับ อันดับแรกนะครับแอดมินก็จะกด Start ตรงนี้นะครับ ซึ่ง Start ตรงนี้ก็เป็น Input ไอ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ซึ่ง ใน Simulator นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ไอ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สำหรับวงจรนี้นะครับแอดมินออกแบบให้ Contactor แบบ Star เนี่ยทำงานก่อน Contactor Main นะครับ ก็คือหลังจากกดสวิตช์นะครับ Contactor แบบ Star นะครับก็จะทำงาน แล้วเมื่อ Contactor ที่ทำหน้าที่ต่อวงจรเป็นแบบ Star ทำงานนะครับ ก็จะส่งผลให้ Contactor Main นะครับ หรือ Contact Main ทำงานนะครับ เมื่อ Contact Main ทำงานก็จะทำการ โฮลตัวเองให้ทำงานต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก็จะมี Contact ช่วยอยู่ สอง ตัวคือตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ ที่ต่อขนานอยู่กับสวิตช์ที่ทำหน้าที่ start วงจรนะครับ แล้วเมื่อถึงเวลาที่ตั้งไว้นะครับ หน้า Contact ของ Timer นะครับ ซึ่งในที่นี้มี สอง ตัวนะครับ ก็จะเปลี่ยนสภาวะนะครับ จากตรงนี้นะครับ ซึ่งเดิมทีเป็นแบบปกติปิดก็จะเป็น เปลี่ยนสภาวะเป็นแบบปกติเปิด ส่วน Contact ตรงนี้นะครับ เดิมทีเป็นแบบปกติเปิดนะครับ ก็จะเปลี่ยนสภาวะเป็นแบบปกติปิด หลังจากนั้นนะครับ เมื่อถึงเวลาที่ตั้งไว้นะครับ หน้า Contact ของ Timer นะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนสภาวะนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะทำการตัดวงจรของ contactor ที่ทำหน้าที่ต่อวงจรเป็นแบบ star ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะต่อวงจรให้ contactor ที่ทำหน้าที่เป็นแบบเดลต้าทำงานนะครับ สำหรับการทดสอบวงจรครั้งนี้นะครับแอดมินก็จะตั้งเวลาไว้นานหน่อยนะครับ ก็คือตั้งไว้หนึ่งนาทีนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพแล้วก็อธิบายการทำงานของวงจรนะครับ หลังจากที่อธิบายเรียบร้อยนะครับแอดมินก็จะเปลี่ยนเวลากลับเป็น ห้า วินาทีนะครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับแอดมินก็จะทำการกดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น Input I ศูนย์จุดศูนย์ นะครับแอดมินก็กดปล่อยนะครับ ก็ติ๊กแล้วก็เอาออกนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับกระแสไฟฟ้าไหลเข้ามาที่คอยของ contactor เค วาย นะครับ หรือ contactor แบบ Star นะครับ แล้วก็ contactor เค เอ็ม นะครับ หรือ K main นะครับ หลังจากนั้นนะครับ timer ก็จะทำการ count down นะครับ จากตรงนี้นะครับก็เหลือ สามสิบ กว่าวินะครับ หลังจากที่ถึงเวลาที่ตั้งไว้นะครับ timer หน้า contact ของ timer ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสภาวะนะครับ ลองสังเกตนะครับ ตรงนี้แบบปกติเปิดก็จะเป็น ปิดนะครับ เป็นแบบปกติปิดนะครับสำหรับหน้า contact ตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนสภาวะสั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นแอดมินก็เลยต้องใส่ contact ช่วยตรงนี้ต่อขนานไว้นะครับ โอเคครับ ตรงนี้เปลี่ยนสภาวะเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าเมื่อสักครู่ตรงนี้นะครับ ก็จะต่อวงจรนะครับ แล้วก็จะส่งผลให้ contactor ที่เป็นแบบเดลต้าทำงานนะครับ แล้วหลังจากที่ contactor แบบเดลต้าทำงานนะครับ เจ้าหน้า contact ช่วยของ contactor นะครับ ก็จะทำการ โฮนตัวเองให้ทำงานแบบต่อเนื่องนะครับ และในช่วงนี้นะครับก็จะมี contactor สองตัวทำงานนะครับ ก็คือ contact main กับ contact ที่ทำหน้าที่ต่อวงจรเป็นแบบเดลต้านะครับ ซึ่งเราก็จะเห็น output ตรงนี้นะครับ ที่มีเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ก็หมายถึงว่ากำลังทำงานนะครับ ทีนี้ถ้าแอดมินจะ off วงจรนะครับ ก็ กดสวิตช์ stop ตรงนี้นะครับ ใน simulator ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ I ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ติ๊กนะครับ ก็จะหยุดนะครับ หยุดการทำงานนะครับ โอเคครับ ทีนี้แอดมินก็จะเปลี่ยนเวลากลับนะครับ เปลี่ยนเป็นเหลือ ให้สอดคล้องกับความจริงนะครับ ก็ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ เซตเวลาใหม่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับแอดมินติ๊กไว้ที่ Run P นะครับ Run P ตรงนี้ก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดโปรแกรมเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการทดสอบอีกครั้งนะครับ Start นะครับ ตรงนี้ countdown สองวิ หนึ่งวินะครับ หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนสภาวะเป็นแบบเดลต้านะครับ ทีนี้ถ้า จะ off วงจรนะครับ ก็กดที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ off วงจรนะครับ Start อีกครั้งนะครับ เข้าดาวนะครับ สอง วิ หนึ่ง วิ เปลี่ยนเป็น Delta นะครับ หรือกรณีที่เกิด Overload นะครับ เราก็มา Simulate ที่ Input ศูนย์จุดสอง นี่นะครับ แอดมินก็ติ๊กที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็หมายถึง Overload ทำงานนะครับ ก็จะตัดกระแสไฟฟ้าออกจากวงจร โอเคครับ แอดมินจะทำการ Start อีกรอบนะครับ เมื่อติ๊กนะครับ ณ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า contactor ทำงาน สอง ตัวนะครับ ก็คือ K main กับ K แบบ Star นะครับ หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนสภาวะนะครับ ก็จะเป็น K main กับ K delta นะครับ K main ก็จะเป็น Q ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ส่วน contactor ที่ต่อวงจรเป็นแบบ Delta นะครับ ก็จะเป็น Q ศูนย์จุดสอง โอเคครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียสำหรับวงจร Start Motor แบบ Star Delta นะครับ ซึ่งก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ หรือเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับแอดมินด้วยนะครับ ส่วนท่านที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ